สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบผ้าไทยลายแพรวาคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เรามีหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะ เรามีสีเขียวนะคะ คุณลูกค้านะ สีเทาเข้มค่ะนะคะคุณลูกค้าชอบผืนไหนนะคะ คุณลูกค้าจดใส่กระดาษไว้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าจะชอบสีม่วงไหมสีม่วงเข้มๆนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าเป็นเฉดสีชมพูก็จะเป็นเฉดสีชมพูบานเย็นนะคะ สวยเข้มสดใสมากๆคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาราคาผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นกระโปรงให้วันนี้คุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท งานสั่งตัดมีโอนมัดจำห้าร้อย บาทนะคะ คุณลูกค้านะ แล้วอีก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้คุณลูกค้าคะราคาผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราก็มีนะคะผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สนใจโปรโมชั่นไหนนะคะ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจติดต่อสั่งตัด หรือว่าจะให้ทางร้านนะคะ เลือกผ้าแล้วให้ทางร้านตัดให้เนาะหรือว่าสนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะ ผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าคะจะให้ทางร้านเลือกให้หรือว่าคุณลูกค้าเลือกเองก็ยินดีค่ะ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ บอกว่าอยากเลือกผ้าเองคุณพี่คะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชม รวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าที่สั่งตัดนะคะ ผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าจะได้รับกระเป๋าสวยๆกระเป๋าหนัง พี ยู ที่คุณลูกค้าได้เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยนะคะ มีสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็สีดำค่ะ คุณลูกค้าคะเป็นกระเป๋าหนัง พี ยู สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งแถมไปให้ใช้ฟรีด้วยนะคะ พี่ๆค่ะเลือกได้เลย แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ว่าชอบกระเป๋าสีอะไรค่ะ คุณลูกค้าคะไม่พอนะเรามีสีแดงนะคะเลือกสีได้เลยสีแดง สีฟ้าก็จะเป็นฟ้าเข้มๆสีฟ้าน้ำทะเลนะ แล้วก็สีน้ำเงินด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มนะคะ ส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมรวมไปถึงนะคะ คุณลูกค้าสนใจติดต่อสั่งตัดนะ นุ่มนุ่มใส่รอบเอวสามสิบค่ะสะโพกสี่สิบความยาวสุดผ้าถ้าเป็นผ้าไทยลายแพรวาความยาวสุดผ้าได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะสะดวกซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะ ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไป จะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ดูให้ช็อปกันอีกบ้าง รอดูรอชมได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่าน คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดสวยๆวันนี้ค่ะ รูปแบบนะคะของผ้านะคะ เป็นผ้าไทยลายแพรวา เป็นผ้าไทยลายแพรวา คุณลูกค้าขา ลายผ้านะคะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะแบบนี้นะคะเต็มผืนเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะเพราะว่าคุยกันกับคุณคุณคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ผ้าผืนนั้นน่ะที่นะคะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะเป็นสี่เหลี่ยมๆทั้งผืนเลยอย่างเงี้ยนะคะคุณลูกค้าจ๋าเรียกว่านะคะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะแบบเต็มผืนแบบนี้เลยนะคะกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าไทยลายแพรวาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นผ้าตัดชุดเพราะว่าอะไรคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ผ้าพื้นด้วยอยากได้ผ้าสีพื้นนะคะเพื่อที่จะนำมาตัดเสื้อนะคะให้แมทกับผ้าถุงวันนี้นะคะบอกว่ารับนะคะผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวาสีแดงแล้วก็ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวาเฉดสีเหลืองค่ะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะราคาเซ็ตละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทราคาเซ็ตละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้นะคะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อนะคะผ้าตัดชุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนุ่นมีกระเป๋าสวยๆแถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วยวันนี้คุณลูกค้านะคะสั่งซื้อสองเซตได้รับสองใบเลยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่อนงรัตน์ค่ะอยู่อำเภอขนอมค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขากระเป๋าก็สวยกระเป๋าก็มีให้เลือกนะคะสามเฉดสีค่ะมีสีขาวนะ มีสีดำด้วยค่ะ สีดำก็สวยเรียบหรูค่ะแล้วก็มีสีน้ำตาลด้วยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยสั่งซื้อผ้าตัดชุดหนึ่งเซต หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินเลยบอกว่ารับกระเป๋าหนัง พี ยู หนึ่งใบรับกระเป๋าหนัง พี ยู หนึ่งใบคุณลูกค้าขาสีน้ำตาลสีดำแล้วก็สีขาวคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยเนาะสามารถใส่ใช้งานได้จริงค่ะใส่ออกงานได้เลยถือได้เลยค่ะสบายมากๆด้วยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆด้วยนะคะผืนนี้เหรอผืนนี้จะเป็นลายแพรวาสีเหลือง เซตนี้เป็นผ้าตัดชุดลายแพรวาสีเหลืองค่ะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทในวันนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ รวมไปถึงนะคะผืนนี้คุณลูกค้าคะผ้าไทยลายแพรวาเฉดสีแดงผ้าไทยลายแพรวาเฉดสีแดงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณพี่อนงรัตน์นะคะอยู่อำเภอขนอมนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่ารับสองเซตเลยรับสองเซตเลยสีแดงแล้วก็สีเหลืองคุณลูกค้าขาผ้าไทยลายแพรวาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าขาราคาเซตละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้ากดติดตามหรือยังกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเรียบร้อยแล้วเนาะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้ารับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะรวมไปถึงนะคะมีของขวัญของฝากนะคะเยอะแยะมากมายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะรวมไปถึงนี่เลยค่ะผ้าไทยลายแพรวาผ้าไทยลายแพรวาที่คุณลูกค้าบอกว่านะคะมีสี่เหลี่ยมเยอะๆนะคะเต็มผืนแบบนี้มีสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้เยอะๆเต็มๆผืนคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะมีเชิงผ้าด้วยนะมีตีนซิ่นตรงนี้ด้วยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆผืนนี้สีแดงแหละค่ะที่คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปแต่วันนี้คุณพี่บอกว่ารับผ้าพื้นด้วยเนาะรับผ้าสีพื้นด้วยนะคะก็จะไปตัดเป็นชุดเลยเนาะขอบพระคุณคุณพี่มากๆขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ รูปแบบนี้เรียกว่าผ้าไทยลายแพรวาของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเป็นเนื้อผ้าฝ้ายเป็นเนื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าขามีความมีสัมผัสมี texture ของเนื้อฝ้ายนะคะมากนะคะคุณลูกค้าขาเวลาสัมผัสมันก็จะนุ่มๆแล้วก็นำไปตัดเย็บแบบนี้ค่ะมันจะอยู่ทรงสวยนะอยู่ทรงสวยค่ะตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จได้เลยนะคะแล้วก็ขอแนะนำให้อัดผ้ากาวค่ะขอแนะนำให้อัดผ้ากาวจะทำให้ผ้านะคะอยู่ทรงสวยเวลาเราสวมใส่ออกงานเนี้ยค่ะผ้าหรือว่าชุดของเราอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ยับไวคุณลูกค้าขาเราก็จะได้แบบสวยตลอดวันเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยเนาะวันนี้คุณพี่นะคะก็สั่งเป็นผ้าตัดชุดลายแพรวาสีแดงเส้นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมไปถึงคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะกับผ้าตัดชุดนะคะลายแพรวาสีเหลืองทองค่ะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะที่เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายนะคะผ้าไทยนะคะผ้าทอเครื่องลายแพรวาผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อดีมากคุณลูกค้าขาทอดีทอแน่นนะคะทอเครื่องสวยงามมากๆนะคะรวมไปถึงนะคะถ้าเป็นผ้าสีพื้นเหรอผ้าสีพื้นนะคะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอค่ะที่คุณลูกค้าเห็นนุ่มใสนะที่เป็นผ้าสีพื้นแล้วเวลามองมันจะเป็นเงาเงาแบบนี้ค่ะนี่แหละเป็นผ้ารุ่นนี้เลยคุณลูกค้าขาไม่ติดขนแล้วก็ใส่สบายมากๆซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกค่ะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นรีดดูแลรักษาง่ายสุดๆเลยคุณพี่จ๋ายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสั่งซื้อสินค้ากับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะโทรเข้ามาสั่งซื้อก็ได้หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ เนาะสแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มดูแลให้ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเนาะคุณพี่อนงรัตน์ค่ะอยู่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชขอบพระคุณมากๆจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่วานิสานะคะอยู่อำเภอบ้านหมี่ค่ะจังหวัดลพบุรีนะคะคุณลูกค้าจ๋ายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอเนาะผ้าตัดชุดนะคะผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่เซตนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้านะคะรับนะคะของแถมนะคะวันนี้นะคะนุ่มบอกว่าแถมเป็นกระเป๋าใช่ไหมแถมเป็นกระเป๋าใช่ไหมมีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลวันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะใบนี้สีน้ำตาลหนึ่งใบค่ะรับของแถมนะคะเป็นกระเป๋าหนัง พี ยู นะคะใบนี้สีน้ำตาลหนึ่งใบสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถเลือกได้เลยเนาะกระเป๋ามีให้เลือกอยู่สองเฉดสีค่ะจะมีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะถ้าคุณลูกค้านะคะชอบใบไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าชอบใบไหนบอกได้เลยนะคะวันนี้นะคะคุณพี่นะคะคุณพี่วานิสานะคะบอกว่ารับนะคะกระเป๋านะคะสีน้ำตาลหนึ่งใบคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอเนาะงานผ้าไทยผ้าทอนะคะที่เป็นผ้าไทยลายแพรวาของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายค่ะเป็นเนื้อผ้าฝ้ายคุณลูกค้าขาไม่ใช่เนื้อผ้านะคะที่เป็นมันๆเงาๆนะเพราะว่าคุณลูกค้านะคะบอกมาบอกว่าไม่ชอบเนื้อผ้าแบบนั้นนะคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องนะคะทอดีทอแน่นลายคมชัดสวยงามมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาลายใหม่ผืนนี้สีแดงส้มผืนนี้สีแดงส้มค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผ้าสวยมากนะคะเนื้อผ้าดีค่ะนะคะถ้าคุณลูกค้านะคะที่ชอบแบบว่า texture ของเนื้อผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายมีความหนา มีความนุ่มมีเนื้อสัมผัสนะคะในเรื่องของเนื้อฝ้ายเนาะให้คุณลูกค้าได้จับได้สัมผัสได้ลองสวมลองใส่กันในวันนี้คุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะผ้าไทยผ้าทอนะคะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึงนะคะวันนี้คุณลูกค้ารับเป็นผ้าตัดชุดเนาะผ้าตัดชุดนะคะก็จะมีผ้าพื้นเนาะก็จะมีผ้าพื้นที่เข้าเซตกันเลยนะคะคุณลูกค้านะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะสแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเพราะว่าผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวาไม่ได้มีแค่เซตนี้นะคุณลูกค้าค่ะเรายังมีอีกหลากหลายรูปแบบให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่วันนิสานะจ๊ะขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้นุ่มแถมกระเป๋าไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าอยากดูอยากชมว่าผ้าไทยลายแพรวานะคะผ้าตัดชุดมีกี่เซตมีกี่สีคุณลูกค้าจ๋ากดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ตอนนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะในรีวิวช่วงต่อไปเลยนะคะรอดูรอชมได้เลยอย่าลืมนะและที่สำคัญคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนอะกดลูกกระดิ่งใช่ไหมแล้วกดคำว่าทั้งหมดได้เลยกดลูกกระดิ่งแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดได้เลยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็จะได้เห็นนะคะอ่า เวลานุ่มไลฟ์สดเวลานุ่มมีแบบลงวิดีโอนะคะนุ่มลง YouTube Short แบบนี้คุณลูกค้าก็จะได้เห็นนะคะได้รับดูรับชมนะคะผลงานการอัปเดตนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเรื่อยๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะยังไงวันนี้เดี๋ยวจัดส่งให้เนาะจัดส่งถึงมือคุณลูกค้านะคะประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะนับจากวันที่คุณลูกค้านะคะสั่งซื้อสินค้าได้เลยโอเคเนาะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ค่ะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะจะมีจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันบ้างเดี๋ยวรอดูรอชมเพิ่มเติมได้เลยขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวานะคะเซตนี้สีฟ้าราชินีเซตนี้สีฟ้าราชินีนะคะจัดส่งนะคะไปที่จังหวัดอุดรธานีค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่นภานะคะอยู่อำเภอศรีธาตุค่ะจังหวัดอุดรธานีนะคะบอกว่ารับนะคะผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวานะคะหนึ่งเซตคุณลูกค้าขา หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็สำหรับของแถมนะคะ วันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับนะคะ เป็นผ้าซิ่นตีนแดงลายใหญ่ เป็นผ้าซิ่นตีนแดงลายใหญ่หนึ่งชิ้น คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ อันนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วย คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณพี่จ๊ะ รวมไปถึงนะคะ ผ้าไทยผ้าทอนะคะ ที่เป็นผ้าไทยลายแพรวานะ ไม่ได้มีแค่ผ้าตัดชุดนะคะ ลายแพรวาสีฟ้าราชินีเท่านั้น คุณลูกค้าขาเรายังมีอีกหลากหลายเซตเลย วันนี้เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ ให้ดูให้ชมเพิ่มเติมอีกสองเซตค่ะ เซตนี้ค่ะจะเป็นผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวา สีเหลืองคุณลูกค้าขา match คู่กับสีเหลืองทองนะ คุณลูกค้าขา match คู่กับสีเหลืองทอง สวยคลาสสิกมากๆตัดออกมาแล้วสวยเรียบหรูดูดีมากๆคุณลูกค้าขาแล้วก็อีกหนึ่งลายสวยๆคุณลูกค้าขาผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่ผืนนี้ค่ะผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ เซตนี้สีแดงส้มใช่ไหมที่นุ่มบอกนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่เนาะ สีแดงส้มสวยๆนะคะ จัดเซตให้เลยนะคะ จัดเซตเป็นผ้าตัดชุดสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย อยากได้อยากได้นะคะ เฉดสีไหนบอกนะ อยากได้เฉดสีไหนบอกได้เลยคุณพี่ค่ะ เรามีให้เลือกให้ช็อปมากมายหลากหลายเฉดสี สีม่วง สีชมพู สีน้ำเงิน สีเขียวนะคะ คุณลูกค้านะ รวมไปถึงสีน้ำตาลก็มาแล้วนะ คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ ถ้าเป็นสีฟ้ามีสองเฉดนะ ถ้าเป็นสีฟ้ามีสองเฉดคุณลูกค้าขาเซตนี้จะเป็นสีฟ้าราชินีนะ เซตนี้จะเป็นสีฟ้าราชินี เดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะ ให้ดูให้ชมเป็นสีฟ้าน้ำทะเลด้วย เดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมนะคะ ที่เป็นสีฟ้าน้ำทะเลด้วย สีน้ำสีฟ้าน้ำทะเลจะเป็นแบบนี้ สีฟ้าน้ำทะเลจะเป็นเซตนี้ค่ะคุณพี่ขา สีฟ้าน้ำทะเลจะเป็นเซตนี้ค่ะ นี่เลยจะเป็นเฉดสีเข้มแบบนี้ แต่ถ้าสีฟ้าราชินีนะคะ จะเป็นเฉดสีฟ้าสว่างสีฟ้าอ่อนแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน ถ้าคุณลูกค้าชอบฟ้านะคะ ฟ้าสดใสฟ้าสว่างสว่างรับนะคะ สีฟ้าราชินีค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบเป็นเฉดสีเข้ม คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าเซตนี้ได้เลย สีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ผ้าไทยผ้าทอนะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องเนาะ ทอขิดสวยๆนะคะ ทอดีทอแน่นพรีเมียมสุดคลาสสิกสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าไทยลายแพรวา เซตนี้สีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเซตสวยๆค่ะ สีฟ้านะคะ สีฟ้าราชินี สีฟ้าสวยสดใสแบบนี้ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลยคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ ถ้าชอบนะคะ เหมือนคุณพี่นภานะคะ คุณลูกค้านะคะบอกว่ารับนะคะจะเป็นสีฟ้าสีฟ้าอ่อนๆสีฟ้าสวยสดใสมากๆสีฟ้าราชินีคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสแกนที่ คิว อาร์ Code นะเดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมนะคะคุณพี่คะรวมไปถึงของขวัญของฝากเนาะปกตินะคะถ้าสั่งซื้อนะคะผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวาคุณลูกค้าจะได้รับนะคะกระเป๋าสวยๆนะคุณลูกค้าคะเรามีสีขาวแล้วก็มีสีน้ำตาลด้วยนะคะให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปกันนะคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะแถมฟรีหนึ่งใบนะแต่วันนี้คุณพี่บอกว่านะคะกระเป๋ามีแล้วคุณพี่บอกว่ารับนะคะขออนุญาตรับเป็นนะคะผ้าซิ่นตีนแดงแล้วกันขออนุญาตรับเป็นผ้าซิ่นตีนแดงลายใหญ่แล้วกันแถมไปให้ฟรีหนึ่งชิ้นแบบนี้ได้เลยยินดีและก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe ค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าคะนอกจากจะมีผ้าไทยสวยๆนะคะเยอะแยะมากมายทางร้านของเรานะคะยังรับตัดด้วยนะคะไม่ว่าจะตัดเป็นชุดไทยชุดเดทนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าอยากใส่รูปแบบไหนบอกได้เลยนะคะหรือว่าจะชอบนะคะชุดเดทเหมือนที่นุ่มใส่ก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนรอดูรอชมได้เลยสำหรับเซตนี้คุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวาสีฟ้าราชินี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรีผ้าซิ่นตีนแดงลายใหญ่หนึ่งชิ้นให้กับคุณพี่นภาอยู่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีขอบพระคุณคุณพี่มากๆค่ะ